ในฐานะชาวบ้านธรรมดาอย่างผมนะอดคิดไม่ได้เลยนะครับว่าในกรณีที่รัฐบาลออกกฎหมายใหม่ เรื่องการครอบครองยาบ้า ถ้าไม่เกิน ห้า เม็ดถือว่าเป็นผู้เสพ ผมกำลังบอกว่าถ้าคนคนหนึ่งเนี่ยมันเสพได้หนึ่งเม็ดสองเม็ดแล้วมันรู้สึกว่าเออกูต้องเสพเท่านี้นะเว้ยเฮ้ยเพราะกูกลัวติดคุก แต่วันหนึ่งกฎหมายใหม่มันเข้ามาอย่างนี้ หมายถึงเสพได้ห้าเม็ด มันก็ แรงซื้อยาบ้ามันก็ต้องมากขึ้นถูกไหมครับในความคิดผมนะคิดแบบบ้านๆนะก็ต้องมากขึ้นเฮ้ยวันหนึ่งกูเสพได้สองเม็ดกูเสพได้วันนี้กูมาเสพได้ห้าเม็ดเสพได้อีกแล้วคิดว่าคนเสพยาบ้ากี่ล้านคนนะครับในประเทศไทย และทุกวันนี้ปัญหายาบ้าที่มันคลั่งนู่นนี่นั่นอ่ะ มันจะเพิ่มขึ้นไหมสิ่งที่ผมกำลังบอกว่าสิ่งที่ผมกำลังคิดอยู่นะผมกำลังคิดว่าเฮ้ยขนาดกฎหมายเดิมอ่ะ คนติดยาบ้ายังเต็มประเทศและไอ้กฎหมายใหม่เนี่ย มันจะใช่หรือวะมันจะแก้ถูกจุดหรือวะแล้วในทางกลับกัน อ่ะในฐานะคนขายเขาก็อาจจะหาวิธีการที่ขายครั้งละห้าเม็ดห้าเม็ดถูกไหมครับเพราะมันตอบสนองคนซื้อครั้งละห้าเม็ดห้าเม็ดไงใช่ไหมเพราะไอ้พวกที่จ้องจะซื้อห้าเม็ดก็เยอะดังนั้นคนขายก็ตอบสนองด้วยการขายแม่งห้าเม็ดห้าเม็ดกูถูกจับกูแค่ไปบำบัด คือผมไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่รัฐบาลคิดมันถูกหรือเปล่านะครับผมคิดแบบภาษาชาวบ้านเลยคือเรามองย้อนไปนะจดหมายเก่ามันก็ยัง คนก็ยังเสพเต็มบ้านเต็มเมืองอ่ะ และกฎหมายใหม่มันมาอย่างนี้เนี่ย ผมว่าคนเสพจะไม่เยอะขึ้นหรอครับปัญหาสังคมจะไม่เยอะขึ้นหรอครับความคลุ้มคลั่ง ฆ่าพ่อตีแม่หรือนู่นนี่นั่นแล้วขโมยที่มันจะไม่เยอะขึ้นหรอครับ อันนี้คิดชาวบ้านเลยนะใครมีความคิดเห็นเทียตอบที่คอมเมนต์เลยครับเพราะสิ่งที่เราพูดอ่ะเราพูดถึงยาบ้าครับไม่ใช่พูดถึงฮอน โอเคครับ